I J K L M N
สวัสดีครับมาดูขั้นตอนขึ้นรูปนะครับ
R
ปาท่องโก๋นะครับ เมื่อถึงเวลาทอดนะครับ เราก็ต้องทอดนะครับ
W
แป้งที่เราปูบนกระดานนะครับ
Y N
ให้เรา จับเวลาหรือนับเวลาเลยนะครับ ตั้งแต่เราปูนะครับ เริ่มปูนะครับ ปูบนกระดานหรือบนถาดนะครับ ไม่ให้เกิน3 ชั่วโมงนะครับ เราต้องทอดให้หมดนะครับ ปลาจะขึ้นดีจะฟูดีนะครับ ในช่วงเวลา ชั่วโมงที่2นะครับ ที่2ที่3นะครับ ถ้าชั่วโมงที่4ปลาก็จะอ่อนตัวลงเลยนะครับ ปลาก็จะ ความฟูก็จะลดลงนะครับ ชั่วโมงที่2นะครับ ที่เราปูบนกระดานนะครับ ปลาจะฟูดีนะครับ ชั่วโมงที่2นะครับ ถ้าเรานวดแป้งหลายก้อนนะครับ2ก้อน3ก้อน4ก้อน5ก้อนนะครับ ถ้าลูกค้าน้อยนะครับ ให้เรา ทยอยปูนะครับ เราจะปูทีเดียวนะครับ ให้เราใส่ถังเอาไว้นะครับ ให้เราใส่ถังน้ำแข็งเอาไว้นะครับ ให้เราใส่ถังเอาไว้นะครับ เราอย่าปู ทีเดียวนะครับ ถ้าลูกค้าน้อยนะครับ ให้เรากะหรือเซตเวลาของเรานะครับว่า เราจะทอด หมด ในเวลาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแต่ละก้อนนี่ เขาจะอยู่ในกระดานนะครับ ไม่เกิน3ชั่วโมงนะครับ ถ้าหลังจาก3ชั่วโมงไปแล้วนะครับ ความฟูของเขาก็จะลดลงนะครับ นี่คือ เคล็ดลับนะครับ เขาไม่บอกกันนะครับ ช่องอื่นนี่ไม่มีเขาที่จะมาบอกกันนะครับ เขาไม่บอกนะครับ
Whilst you watch your device. Resisting.
นะครับ อันนี้ก็ชั่วโมงที่3เลยนะครับ มันก็จะอ่อนตัวลงนะครับ ถ้าชั่วโมงที่4นี้นะครับ มันก็จะ อาจจะยุบนะครับ พอมันฟูขึ้นมาแล้วมันก็ยุบนะครับ
There sure is. Hooray! The fun is endless inside the Bluey Farm. Discover the world of Bluey.
ดูนะครับ
Hi everyone, let's learn the alphabet.
ให้ดูกลับด้านก่อนนะครับ
Fun ABC songs and so many fun ABC games and stories with so many friends from all over the world.
ความร้อนของน้ำมันก็เหมือนกันนะครับ อ่อนมากไม่ได้ อ่อนมากไม่ได้ แรงมากไม่ได้นะครับ เราต้องเรียนรู้นะครับ อ่อนมากไม่ได้ เอามา ดูข้างบนนะครับ การขึ้นรูปนะครับ การขึ้นรูปนะครับ ให้เราสังเกตนะครับ ปลาพร้อมที่จะทอดนะครับ ปลาพร้อมที่จะทอดปลา นะครับ แป้งจะต้อง ไม่หนืด ไม่หดคืนมากเกินไปนะครับ ไม่หดคืนมากเกินไปนะครับ ให้จับแบบนี้นะครับ ปลาเราจะไม่หดไอ้แป้งเราจะไม่หดตัวมากเกินไปนะครับ พวกเบาๆเสียงหน่อยเนาะทุกคน
A is for
นะครับ เขาจะไม่หดตัวมากเกินไปนะครับถ้าเขาหดตัวเร็วๆนะครับก็แสดงว่าปลายังไม่พร้อมที่แป้งยังไม่พร้อมที่จะทอดนะครับ
Apple. Apple starts with A. Uh-oh, what's the ant going to do now?
นะครับ ถ้าแป้งพร้อมที่จะทอดนะครับ แต่ถ้ามันยังหนืดนะครับมันยังหนืดมันยังหดคืนนะครับให้เราพักในกระดานต่อนะครับ ให้พักในกระดานต่อการพักแป้งนะครับในกระดานหรือในอะไรก็แล้วแต่นะครับ เขาก็จะอ่อนตัวลงนะครับ
The apple now. Hey, look, that's Adam.
อันนี้คือพร้อมที่จะทอดนะครับ ถ้าปลาพร้อมที่จะทอดเราก็ต้องทอด นะครับ หงายคลึงก็เพื่อที่จะให้เสมอกันนะครับ
Bye-bye, Mr. Next comes the letter B.
เราต้องเคลื่อนแบบนี้นะครับเพราะว่ามันจะติดกระดานนะครับเราเคลื่อนไปหาแป้ง
Oh, look. Somebody is knocking at the door.
ไม่ได้แล้ว
Who is it? It's a
ของแพงนะครับน้ำมันแพงนะครับ ถ้าลูกค้าน้อยนะครับเราจะต้องเปลี่ยนกระทะนะครับ
There's somebody else.
จากเบอร์24เหลือเบอร์20นะครับเปลี่ยนนะครับ
Butterfly.
เทคนิคนะครับในการ ทำนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าน้อยนะครับเราก็จะต้องเปลี่ยนกระทะจากเบอร์40เป็นเบอร์24เป็นเบอร์ 20 นะครับ
Whose birthday party is it? It's Bianca's birthday.
ถ้าเราใช้กระทะเบอร์ใหญ่นะครับก็จะเปลืองน้ำมัน อันนี้เบอร์20นะครับได้33ตัว33 34ตัวนะครับตัวมาตรฐานของเรานะครับ ตัวมาตรฐานนะครับนี่นะครับเราก็แปะน้ำตรงกลางข้ามนะครับแปะข้ามนะครับ ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป
Harvey Norman Appliance Outlet Stores. Huge deals on new and factory second appliances on now.
ประกบก็แบบนี้นะกดตรงที่เราแปะน้ำนะครับ การเอาลงนะครับ เราก็ ดึงแบบนี้นะครับไม่ต้องดึงยาวเกินไปนะครับถ้าเราดึงยาวเกินไปปลาเราก็จะบางนะครับ ให้เราดูเอานะครับว่าเราจะดึงยาวดึงสั้นนะครับ นี่นะครับถ้าดึงยาวมันก็จะบางนะครับ บางแล้วก็ปลามันก็จะไม่อ้วน นะครับ อย่างนี้นะครับ เราจะให้ดูมุมต่ำแป๊บนึง แล้วก็ค่อยขึ้น ความร้อนน้ำมันนะครับ150นะครับไม่ต่ำกว่า150นะครับก่อนที่เราจะเอาปลาลงนะครับเราก็จะต้องปรับไฟแก๊สให้ต่ำสุดนะครับเมื่อเราเอาปลาลงเสร็จเราก็ เพิ่มไฟขึ้นนะครับปรับไฟขึ้น นี่ครับชั่วโมงที่3นะครับ ปลาก็จะอ่อนตัวลงแล้วนะครับ เคล็ดลับเยอะแยะนะครับปาท่องโก๋นะ อากาศร้อนเราจะนวด แป้งขนาดไหนเราต้องรู้นะครับ ถ้าอากาศร้อนเราก็ต้องนวดแป้งแข็งหน่อยนะครับแต่ถ้าอากาศเย็นอากาศหนาวนะครับเราก็นวดแป้ง อ่อนหน่อยเร็วหน่อยนะครับ เศษแป้งในกระทะนะครับเราพยายามตักขึ้นบ่อยๆนะครับเศษแป้งในกระทะนะครับเราพยายามตักขึ้นบ่อยๆนะครับ เพราะจะทำให้น้ำมันเราดำเร็วเสียเร็วนะครับ
O for ocean, O for O, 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 O. P for plum, E for parrot, P, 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 P. Q for queen and Q for quail, Q, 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 Q. R for red,
รอบนี้รอบสุดท้ายนะอาจจะแน่น เราก็เคลื่อนไปเคลื่อนมานะครับแต่เราทำเป็นเส้นอย่างนี้แล้วเคลื่อนไปเคลื่อนมา พอไหมพอแล้ว พอแล้ว มันสีเข้มแล้ว 5 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 5 7 8 9 10 11 12 15 16 17 18 9 50 51 52 53 54 57 58 59 60 6 8 9
It's the final days of Tesco's massive birthday month, where there's up to 60% off deals.
โอ้ ตัวนี้ จะไม่เต็มว่ะ
Score 5 forward with the latest New Balance gear at Rebel. Get 25%
นี่นะครับ
New Balance Accelerate clothing and selected running shoes. And get 25% off all high-tech and Skechers shoes. Plus store-wide savings. Ends Monday.
น้ำมันนะครับ เราก็ต้องตักเศษน้ำมันขึ้นอยู่ตลอดเลยนะครับ เศษแป้งที่ตกลงไปในกระทะนะครับ เราก็พยายามตักขึ้นให้บ่อยที่สุดนะครับ
นะคะ อย่ากินก่อนนอนนะคะ ตอนแปรงฟันเสร็จต้องกินแต่น้ำนะคะ
ดูอีกรอบนะครับ นี่ได้120ตัวนะครับ ตัวมาตรฐานนะครับ ว้ายยังไม่ได้แปะน้ำ โอ้
เรียนติ
โอ้ก็ดูน่าจะหลุดทีนี้
อ่า
มันล้นน่ะ มันล้นน่ะ เอามันล้นน่ะ มาดูมันล้น70อ่ะ
เอามันเหลืออย่าง
40คู่น่ะ38มาดูนะ สามไม่แปะน้ำนะเพราะว่า มันล้น เอาตัวนี้ออกนะมัน ขี่กัน มันขี่กันนะ เอาลงหมดก็ลงหมดเอา เอาลงหมดก็ลงหมด ถ้าตัวมันหลุดก็แสดงว่าตัวที่มัน ไม่ได้แปะน้ำนี่เห็นไหม นั่นว่าแล้วเห็นไหมล่ะเอาละบาดนี้แคบหมูละทอดแคบหมูละโอ้นี่อีกตัวหนึ่ง เห็นไหมล่ะบาดนี้แคบหมูละบาดนี้ โอ้ บอกอย่าแปะ เอาไปไหนอ่ะ มาช่วยกันกลับดิโอ้ อย่างเงี้ยมันแน่น
เอง
สาว่าไม่แปะน้ำเยอะเลยนะ เห็นไหมล่ะ
เช้าคือ
เอาขึ้นไหมทำไมไม่
เช้า เอาเช้าให้มัน
สาวทำไมเราโอ้
กลับ มันกลับอะไรมันต้อง
ใช่แคบหมูนะบาทนะ อันนี้ให้พี่ไก่ด้วยเนี่ยอุตส่าห์ว่าจะทอด2 รอบ มัน
ต้องหลอดมันสามตัวหนึ่งว่างไว้นั่น
จะนับแล้วมัน เกือบ80ตัวเกือบ80เกือบ40คู่
ต้องใช้ไหมขัดฟัน
แน่นเกิน แน่นเกินมันจะหลุดได้ เห็นไหมล่ะ มันเบียดกันเกิน
ตัวนี้ต้องเอาออกมา
เดี๋ยวไปเปิดไฟทำโรตีแป๊บนึง2แผ่นเนี่ย วิดีโอ12 นาทีโอเคนะครับ
ฟันขึ้นแล้ว ซุบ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 